สวัสดีครับ พบกับเช้าวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จมาแบ่งปันทุกๆท่านในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง หรือแอดไลน์ขอดูรูปภาพขอดูภาพชัดเจน ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆแก่นๆนะครับ แตกลายงาสวยๆเลยนะครับ พร้อมกับกรอบโบราณสวยๆนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับกรอบโบราณนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หนึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลย องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆกันแก่นเหมือนกันนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆแห้งๆเลย แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ กรอบโบราณสวยๆ องค์ที่สามนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สามก็จะประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จลงรักทองนะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ ลงรักทองสวยๆนะครับ พร้อมกับกรอบโบราณสวยๆเลย พิมพ์ทรงชัดเจนมากเลยนะครับ ลงรักทองสวยๆ องค์ที่สี่นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ลงรักทองนิดๆนะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่ห้าก็จะแตกประมาณนี้เลยนะครับ แตก เป็นเส้นประมาณนี้เลย องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ พร้อมกับกรอบโบราณประดับด้วยเม็ดเพชรนะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ ซูมดูกันชัดๆเลย องค์ที่หกนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ พร้อมกับกรอบโบราณประดับด้วยเม็ดเพชรเหมือนกันนะครับ กรอบสวยๆเลยนะครับ เนื้อพระสวยๆเลย ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขององค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่เก้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหน ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ติดตามหมายเลขได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ